เล็บขา
ฉันจะเอาสี
สีอะไรครับ
ส้ม มาสลับกัน
สลับตรงไหนครับ
สลับกันไง
กับตรงไหนครับ ตรงขาเหรอ อ๋อ ตรงเท้ามันเหรอ
ครับลุง
ขา ขามันเรียกว่าอะไรลูก หืม
เด็กขา
เล็บขาแล้วอันนี้อะไรมันที่หนูระบายสีส้มเนี่ย
เอา ก็รองเท้ามาไงสลับสีกัน มันก็จะกลายเป็นรองเท้าลายสก๊อต
<laughs> อ๋อ พอแล้วลูกมันไม่เป็นลายสก๊อตแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นลายกะปิ
เนาะ
<coughs> พอแล้วอย่าไปแคะสิมันเข้าเล็บหมด
มันคือ
เราระบาย
รองเท้าลายสก๊อต
ใจเย็นๆ ฟังแม่
อืม
เวลาระบายให้ใจเย็นๆ มันจะได้ไม่ออกนอกเส้น เราจะได้ไม่ต้องเอาเล็บไปขูดมันให้มันเข้าไปในเล็บ
ขาอีกขาหนึ่ง
ครับผม
รองเท้าขาหนึ่ง
อืม
มันต้องเปลี่ยนสีบ้าง
อืม เขาเรียกว่าเท้าม้านะลูกไม่ใช่รองเท้าม้า ม้าไม่มีรองเท้า อ่า พอแล้วลูกเลยแล้วเลยแล้ว พอแล้ว
รองเท้ามาใช่ไหม
ใช่ครับผม อ่า ลายสก๊อต
รองเท้า
<laughs> เท้าม้าเป็นสีลายสก๊อต
รองเท้ามา
อันนี้หนูระบายสีอะไรเนี่ย
ชมพูทวีป
แปะ ชมพูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
ชมพูพาน
ชมพูเรียกว่าอะไร
ชมพูพานเรียกว่า
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
เออเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่า
เรียกว่า ชม
นาจะจำไม่ได้
พิงค์
พิง
แล้วหนูระบายสีอะไรอยู่เนี่ยที่หนูถืออยู่อะ
ม่วง
แปลว่าอะไรภาษาอังกฤษอะ
เออ
เรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ
เพอร์เพลสีม่วง
โอ้เยี่ยมมาก